ว่าเลยที่เราไม่เคยเชื่อของพวกนี้นะ นั่นมีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเท่านั้นผู้ที่รู้วาระจิตของตัวเองแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ละกิเลสเปรตผีได้แล้วฆ่าเปรตฆ่าผีในหัวใจได้แล้วเป็นจิตอรหันต์ขึ้นมาเป็นจิตอรหันต์ขึ้นมาจึงสามารถรู้วาระจิตของสัตว์โลกในไตรโลกธาตุได้เข้าใจยัง นั่นนี่พวกเรานี่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งที่ที่บอกว่าอะไรล่ะที่บอกว่าลวงโลกไหม เป็นโจรปล้นศาสนาไหม นั่นทำลายศาสนาไหมพวกเรานี่ จึงไม่กล้าพูดความสัตย์ความจริง จึงไม่กล้าแสดงที่เป็นที่เป็นพระสัทธรรมที่เป็นความสัตย์ความจริงนี่พ่อพูดให้ฟังตรงนะแล้วก็นับเอาที่จะเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปโหเสื่อมสุดตรงนะ ไปวัดไหนก็พอกันไปวัดไหนก็พอกันเลยไม่อยากไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เรื่องนี้เลย อ้าวมีแต่ไหนก็มีแต่ก่อสร้างวัดไหนก็มีแต่ก่อสร้างนี่นะได้บุญมากได้พระอานิสงส์มากนะอย่างนี้นะอ้าวอามานี่ก็สร้างพระศรีวลีนะอานี่ก็จะ เป็นคนร่ำรวยเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะพวกเรานี่สร้างพระศรีวลีนะอ่าและสร้างอุปคุตนะให้แหงนหน้าซะหน่อยนะเป็นโอ้ยเนี่ยถ้าเป็นวิบากกรรมของพวกเธอถ้าพระอุปคุตไม่เป็นอย่างนั้นพวกเธอไม่แหงนอยู่อย่างนี้กี่ภพกี่ชาติไม่ปวดคอกี่ภพกี่ชาติเหรอฮะหรือใครจะมาค้านเรานี่ เออ เอาบาตรตั้งแล้วแหงนหน้าอยู่นั่นนะแหงนคออยู่นั่นแหละคอไม่เอาลงสักทีกี่ภพกี่ชาติพวกเธอจะคอหักคอเคล็ดหรือคอยาวอยู่อย่างนั้นเอามาพิจารณาดูที่เออนั่นแหละนี่เราไม่ได้ว่าใครนะเราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ เรากราบด้วยความเคารพเทิดทูนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ทำเป็นไหมอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันอันนี้ไม่ทำนี่นี่นี่พากันปั้นรูปก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงแล้วคอบิดคอเบี้ยวอยู่นั่นนี่คือพระอุปคุตว่างั้นแล้วไปยืนดูโอ้ยปรุงธรรมสังเวชสลดสังเวชนะสลดโหดหูนะเราไม่ได้ค้านใครนะเราเพียงพูดให้ฟังเป็นความคิดของเรานะที่อยู่ตามธรรมตามวินัยนี่เราคิดด้วยความเคารพนะเราเทศด้วยความเคารพนะเราไม่ได้เทศเรื่องอื่นนะนี่นะ อ่า และถ้าพระอุปคุตไม่เป็นอย่างนั้นกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติที่พวกเธอจะคอหัก หรือคอยาวคอเคล็ดคอไม่ตรงอยู่อย่างนี้และก็เป็นโรคปวดคออยู่อย่างนี้หรือหรือถูกเขาตัดคอคอขาดอยู่อย่างนี้กี่ภพกี่ชาติเอ้ามาพิจารณาดูที่คิดบ้างไหมเราพวกเราเนี่ยคิดที่มันถูกต้องตามธรรมตามวินัยได้หรือไม่ เอออันนี้เกิดกันเกิดกันไม่มีวันที่จบสิ้นมันก็เลยไม่อยากไปนั่นนั่นก็ไปมันแหละเดี๋ยวนี้ก็เวสสุวรรณกำลังดัง เออนี่แหละเราไม่พิจารณาแต่ตอนวันนั้นโยมมาจากกรุงเทพเราก็ว่าอยู่นั่นแหละเนี่ยเราไม่ไปเข้าเข้าไปก้าวก่ายใครนะเราว่าอย่างนั้นแหละเออ นั่นแหละท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่เป็นผู้ที่ปกปักรักษาโลกนี้มันก็มีในพระสูตรเราก็ไม่ไปว่าอะไรหรอกเราว่างั้นแหละแต่ว่าในพวกเรานี่ต้องการเป็นเทวดาใช่ไหมเนี่ยแล้วก็บอกว่านี่คือเทวดา เทวดาขี้ริ้วขี้เหล็กขนาดนี้แล้วพวกเธอจะสร้างบุญสร้างกุศลไปเป็นเทวดาเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้เหรอเราว่างั้นน่ะแล้วมาวันนั้นโอ้ฉุกคิดได้นะนี่ผมเพิ่งคิดได้ว่างั้นนั่นละนี่รู้ได้ยังไงว่าพระเวสสุวรรณนี่จะเป็นอย่างนี้เขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้ เออเราเลยว่าเงี้ยน่ะรู้ได้ยังไงอ่ะถ้าทำบุญสุดโต่งอย่างนี้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารแล้วมาตายเป็นเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้พวกเธอชอบเหรอ นั่นตั้งแต่พวกเธอยังเป็นมนุษย์อยู่นี่พวกหน้าตาไม่ดีก็ยัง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 ไอ้ทำศัลยกรรมตกแต่งใหม่อยู่นี่เราว่าอย่างนั้น เออนี่ไปทำบุญทำกุศลแทบล้มแทบตายนี่โอ้จะมาเป็นเขี้ยวใหญ่ๆอย่างนี้หรือพวกเธอรับได้เหรอ นั่นไหนบอกว่าด่ากันพวกเปรตพวกผีพวกยักษ์พวกมารนั่น แล้วก็ไปสร้างยักษ์สร้างมารไว้กราบไว้ไหว้ดีถูกต้องหรือไม่อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเราพูดให้ฟังนั่นได้ด้วยธรรมด้วยวินัยเท่านั้นเราว่างั้นแหละคือเวสสุวรรณนี้นี่จะต้องเลิศจะต้องประเสริฐจึงสามารถที่จะเป็นผู้ปกป้องโลกนี้ได้ เราว่าอย่างนั้น สามารถที่จะกำราบพวกยักษ์พวกเปรตพวกผีพวกมารพวกอสุรกายต่างๆได้ จะต้องเลิศจะต้องประเสริฐไม่ใช่มาพากันมาบ้าวาดรูปร่างแบบนี้เราว่างั้นน่ะนี่เราพูดให้ฟังนะเราเลยว่างั้นเราก็ไม่ว่าใครหรอกแต่เราไม่พิจารณาไตร่ตรองดูเราไม่กล้าทำ อืมและเราก็ไม่ได้ให้ลูกเราอยู่ที่วัดป่าห้วยลินนี่ไปทำอย่างนั้น เรากลัวว่าเวลาตายแล้วมันไปยึดไปถือยักษ์เวลาตายไปแล้วมันจะเป็นยักษ์เป็นมารจิตสุดท้ายนี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ออกจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ประมาทใครนะไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะจะสร้างเปรตสร้างผีสร้างยักษ์สร้างมารกี่ร้อยกี่พันกี่ล้านรูปเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัยเท่านั้น นี่พวกเราทำลายหลักธรรมหลักวินัยไหมพวกเราทำลายศาสนาไหม นี่เรื่องของเรื่องมันนี่นี่คือข้อคิด นั่นแหละถ้าเมตทุกวันนี่ ถ้าบอกว่าท่านออกมาที่จะมามาออกมาไอ้ทำอันนี้ได้ไหมพูดกับพวกเราได้นี่เคกับบ้านพวกเราได้แหละพวกนี้เนี่ยนะโอ้ยกูไม่ใช่ว่าเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อย่างนี้หรอกท่านคงจะว่าอย่างนี้เข้าใจอย่างตอนนี้นี่เรานี่ผิดทางไหม ไหนบอกว่าเราเป็นชาวพุทธพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้าง นะสอนให้ปั้นรูปอย่างนี้เหลือไปกราบไปไหว้อันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นั่นคนนั่น หลงในสิ่งนี้ถ้าจะพูดว่าชาวพุทธเราจะว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้ผู้ดีก็ยกออกมาเพียงนิดหนึ่งแต่เพียงพูดนี่ไม่ได้ประมาทจับจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์หรือใครนะเพียงพูดให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจในธรรมในวินัยในพระธรรมที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนี่ เออเราทำบุญแทบล้มแทบตายแล้วจะตายเป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นผีเป็นมารหรือนั่นไหนบอกว่าฆ่ายักษ์ฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่ามารในหัวใจแล้วเป็นจิตพระอรหันต์ขึ้นมาแล้วทำไมเราจึงไม่คิดอย่างนั้น อ่ะเวลาที่เราหน้าตาไม่ดีเราก็ยังแต่งกายดีไปศัลยกรรมตกแต่งใหม่อยู่ใช่ไหมล่ะแล้วทำไมเราจึงไปกราบงั้นจิตสุดท้ายล่ะ เออจิตสุดท้ายเมื่อระลึกถึงเวสสุวรรณนี่เราจะไม่ตายเป็นยักษ์เป็นเขี้ยวใหญ่อย่างนั้นเหรอเอามาพิจารณานะพระเจ้าตรัสนี่จิตสุดท้ายนะเออทำบุญทำกุศลไว้มากๆนี่ท่านไม่สามารถระลึกถึงบุญถึงกุศลได้เออระลึกถึงการทำปาณาติบาตจิตสุดท้ายเออมันก็จะต้องเป็นไปอย่างนั้นนั่นพระนางมาริกางั้นน่ะเห็นไหมล่ะจิตสุดท้ายเออเห็นไหมล่ะต้องไปตกนรกหมกไหมหรือจะว่ายังไงล่ะเอาเราพิจารณาไตร่ตรองดูที่นี่เราพูดตามความเป็นจริงนะพูดขึ้นเฮ้ยพูดถึงธรรมพูดถึงวินัยเป็นใหญ่นะพูดถึงหลักคำสอนของพระเจ้าสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้ไม่ได้ออกจากธรรมจากวินัยนะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นเถรานุเถระหรือหรือหมู่คณะที่เรียนเป็นมหาก็เข้าใจอยู่นี่นี่แล้วทำมาถึงนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยแล้วเป็นอะไร เข้าใจอย่างตอนนี้นับวันที่จะเสื่อมไปเสื่อมไปถ้าเราไม่รวมตัวกันมารักษาไว้ซึ่งหลักธรรมหลักวินัยนี่มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆต่อไปต่อไปคนก็จะไม่รู้จักพระพุทธศาสนา อ่าต่อไปต่อมาก็จะไปกราบปั้นรูปปั้นยักษ์โน่นน่ะเออไปกราบรูปพญานาคโน่นน่ะหรือไปกราบรูปอะไรล่ะรูปไอ้ดำๆเดิมๆไปนั่นกราบกาลบกกาลเวกไปกราบกุมารทองไปหรือว่ากราบนางกวักนางไปไปนั่นเห็นไหมล่ะและพระพุทธเจ้าที่เลิศที่ประเสริฐนำมาพืชปฏิบัติตามแล้วนำมาพืชปฏิบัติ ปฏิบัติตามแล้วจะเห็นใจที่มันสว่างไสวนี่เห็นหรือยังปฏิบัติหรือยังนั่นมันเป็นอย่างนั้นนี่เราก็เชื่อลงใจแบบนี้นะเราไม่ได้เชื่อลงใจแบบที่บอกว่าที่ทำตาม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 ต่อกันมานะเพราะกาลามสูตรมีอยู่แม้ตำราเราก็ต้องศึกษาความรู้ดูและปฏิบัติตามดูเสียก่อนถ้าไม่มีความเออถ้ามันไม่ลงใจในภาคปฏิบัติเราก็ไม่เชื่อนะอันนี้เราปฏิบัติแล้วเราผ่านดงช้างดงเสือดงงูดงผีมานี่สลบสลายมานี่เรายังฟื้นขึ้นมาได้เพราะธรรมเพราะวินัยเป็นใหญ่นั่นเพราะสัจจะความจริงเป็นใหญ่นี่เราเห็นมาอย่างนี้รู้มาอย่างนี้ก็เลยนำมาสอนพวกเราด้วยความเมตตากันก็แล้วแต่นะเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะจะสร้างเปรตสร้างผีไว้กราบไหว้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่ถ้าจิตสุดท้ายล่ะ เข้าใจอย่างตอนนี้ถ้าจิตสุดท้ายเมื่อพวกเธอตายล่ะ พวกเธอไปยึดยักษ์เป็นอารมณ์ล่ะใจไม่เป็นยักษ์เป็นเปรตเป็นผีเหรอ อ่าไปยึดไปยึดพญานาคเป็นอารมณ์ในบั้นปลายสุดท้ายล่ะพวกเธอตายก็ไปเป็นพญานาคทันที นั่นไปยึดหมาครั้งสุดท้ายเวลาตายพวกเธอก็เป็นหมาทันทีนี่คือความจากความจริงเป็นอย่างนี้จะมีใครละมาสอนพวกเธอล่ะอาจารย์ว่าอ้านี่ให้ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะอ้าวพวกเธอไม่ได้ยึดนี่ นี่ อ้าวใครล่ะหนึ่งในล้านหนึ่งในล้านจะยึดพุทธังธรรมังสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นครูเป็นบาอยู่ตลอดไว้ในหัวใจในหัวใจอ้าวลองพิจารณาดูนอกนั้นเป็นโมฆะ บุรุษโมฆะสตรี นั่นส่วนมากจะเอาภายนอกเป็นอารมณ์นั่นเอาปู่เจ้าปู่ตาบ้างเอาศาลเจ้าบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอาพญาครุฑพญานาคบ้างเป็นอารมณ์อ้าวเอายักษ์เอาเปรตเอาผีเอามารบ้างเป็นอารมณ์เอาเจ้าพ่อเอาเจ้าแม่เอาเต่าเอาแล้วเป็นอารมณ์ดูที่เอามาพิจารณานะนี่พ่อผู้ที่ฟังนะตามความเป็นจริงนะเราไม่มาจับจ้วงใครนะเนี่ยเราพูดให้ฟังตามธรรมตามวินัย หมูจะว่าเรานี่จริงเกินไป เราก็ไม่ไปค้าน พอเราบวชมานี่เราต้องการบุญล้วนๆเราบวชมานี่เราไม่ต้องการบาปอกุศลเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจเลย เพราะหลวงปู่หลวงตารูปนี้บวชมาเพื่อละ บาปบำเพ็ญบุญ แต่หมู่คณะครูบาอาจารย์หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาจะมาพื้นปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่บวชมาเพื่อจะละบุญบำเพ็ญบาปเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นี่ก็ดังที่เห็นทั่วโลกดินแดนนี่เป็นการละบุญบำเพ็ญบาปไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยของพระพุทธเจ้าเลยเอามาพิจารณาไต่ตองดูสิเอาทำเอาวินัยมาวัดกันนะอย่าเอาอย่างอื่นมาวัดกันนะนั่นเอาหลักคำสอนของพระเจ้ามาวัดกันนะอย่าเอาเป็ดเอาผีมาวัดกันนะว่าใครผิดใครถูกผิดถูกเอาอะไรเป็นเครื่องวัดนี่เรื่องของเรื่องมันนี่จะบอกว่าเรานี่ประมาทจับย่องพ่อแม่ครูอาจารย์บุคคณะหรืออุบาสกอุบาสิกาเราพูดตามความเป็นจริงที่เป็นพระสัทธรรมที่พระเจ้า